ลูกหลานจะต้องจากแม่กลับไปทำงานอีกแล้วนะครับ พี่สาวและญาติพากันเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาร่วมงานบวชพองานเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องเดินทางกลับไปทำงานต่อครับ ก็ยังดีหน่อยนะครับ ที่รอบนี้มานอนกับแม่ทั้งสองคืน ตื่นเช้ามาพี่สาวก็ทำอาหารอร่อยให้แม่ทานเลยครับ พี่สาวบอกว่าดีใจมากที่มารอบนี้ห้องแม่มีแอร์ด้วย พี่สาวบอกว่ากะว่าจะติดแอร์ให้แม่อยู่นะครับ จากการรอบนี้แม่ไม่มีของฝากอะไรเลยครับ มีแต่ไม้ตีแมงวัน พี่สาวบอกว่าไม้ตีแมงวันของแม่ใช้ได้ดีมากเลย ถ้าพี่สาวรู้ว่าแม่แอบไปตัดไม้เพื่อมาทำไม้ตีแมงวันนะครับ พี่สาวคงจะรักษาไม้ตีแมงวันอย่างดีเลยทีเดียวครับ พอลูกๆจะจากแม่ก็อวยพรสารพัดพรเลยครับ ให้ลูกค้าขายร่ำรวย ให้เดินทางปลอดภัยไม่ขัดไม่ข้องใด ๆ และแม่ก็บอกว่าถึงแล้วก็โทรหาแม่บ้างนะ แต่ว่าพี่ไม่ต้องห่วงว่าแม่จะเหงานะครับ เพราะตอนนี้แม่เป็นดาว ติ๊กต็อก แม่มีรีวิวสินค้าด้วย